อุ๊ยอะไรของคุณเนี่ย
น้องดาววีคิดสมาย
คุณ พ่อค้า
เห็นเจ้าสาววิ่งมาทีนี้บ้างไหม
เจ้าสาว อ๋อ
เป็นไรอ่ะ ร้องทำไม
คือ ไม่เห็นครับ ผมไม่เห็นเจ้าสาววิ่งมาแถวนี้เลยครับ
ใต้โสร่งมีอะไรอ่ะ
เปล่าครับไม่มีอะไรครับ
ไปกันเถอะหยก ตอนนี้ไม่มีเวลาแล้ว
จะไปได้ยังไงล่ะ ในเมื่อไม่มีเจ้าสาว
ใครบอกว่าไม่มี ไปกันเถอะ
ก็ได้ค่ะ
ออกมาได้แล้วเขาไปกันหมดแล้ว นี่คุณ ทำไมคุณต้องหนีงานแต่งออกมาด้วย
ฉันโดนป้าบังคับ บ้านฉันกำลังจะโดนยึด ป้าเลยทำสัญญา ยกฉันที่เป็นหลานสาวให้แต่งงาน แต่ฉันไม่เต็มใจ แล้วตอนนี้ ป้าฉันก็เสียแล้วด้วย เจ้าบ่าวเลยมาทวงสัญญา ฉันขอบใจนายมากเลยนะ ที่ช่วยฉัน
ไม่ต้องขอบใจผมหรอก ขอบใจโสร่งผมดีกว่า เมื่อวานฝนตก กางเกงไม่แห้ง ผมก็เลยต้องใส่โสร่งมา
ขอบใจนะเจ้าโสร่ง เพราะโสร่งพ่อค้า งานวิวาห์จึงไม่เกิด
ถ้าอย่างนั้นเธอต้องเลี้ยงข้าวในโรงแรมเพื่อเป็นการตอบแทนเราแล้วแหละ
ฉันเข้าไปไม่ได้หรอก เจ้าบ่าวที่ฉันหนีมา เขาเป็นผู้จัดการโรงแรมนี้ อยากกินอะไร
เราอยากกินสเต็กแล้วก็สปาเกตตี้
แหม รู้ว่าเลี้ยงแล้วสั่งเยอะเลยนะ
เอ้า ก็ของฟรี
อ้าวคุณเจ้าสาว ไม่ได้ไปเข้างานแต่งเหรอคะ
เขาโดนบังคับมา ตอนนี้ไม่ได้เป็นเจ้าสาวแล้ว
อ๋อ งั้นเชิญนั่งเลยค่ะ
นายขายข้างหน้าโรงแรมมาตั้งนานไม่เคยเข้ามากินเลยเหรอ
ก็ใช่นะสิมันแพง
ถ้างั้นก็สั่งเพิ่มเยอะๆเลยละกัน
ได้เลย
พี่ออม
โยก
ทำไมพี่มานั่งอยู่ตรงนี้หยกตามหาพี่ตั้งนาน
คือพี่
นี่นายถอยออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่มันเรื่องของคนในครอบครัว
ใช่ นี่อย่าบอกนะ ว่าพวกขาไส้กรอกพาน้องออมหนีมาจากพี่วอ
จริงเหรอพี่ออม พี่ออมหนีไปแบบนี้มันทำให้หยกต้องแต่งงานโดยไม่เต็มใจนะ
พี่ก็ไม่เต็มใจเหมือนกัน ทีนี้เข้าใจความรู้สึกพี่หรือยัง
แล้วที่มานั่งกับพ่อค้าไส้กรอกแบบนี้น้องออมเต็มใจเหรอ
ใช่ ออมเต็มใจ
น้องออมบอกพี่มาสิมันดีกว่าพี่ตรงไหน
ทุกตรง
เด็กเสิร์ฟ เด็กเสิร์ฟมาหาฉันเดี๋ยวนี้ เด็กเสิร์ฟ
ค่ะผู้จัดการมาแล้วค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
ให้แขกทุกคนที่มาพักที่นี่ ทานอาหารฟรี ยกเว้นแก พ่อค้าขายไส้กรอก
ผู้จัดการคะ อำนาจของผู้จัดการไม่ได้มีถึงขนาดนั้นนะคะ
งั้นเอาบัตรฉันไปกด
ค่ะผู้จัดการ
แกไม่คู่ควรกับบัตรฉันหรอก
ขอบคุณครับ
นี่แกยั่วโมโหฉันเหรอ
ผู้จัดการคะตอนนี้ยอดเงินในบัตรคงเหลือ320,000ค่ะ
งั้น ให้ลูกค้าที่พักวันนี้ พักฟรีด้วย ยกเว้น แก
ผู้จัดการ
ไปรูดเดี๋ยวนี้ไป รู้ไหม ว่าทำไมฉันถึงไม่ให้แกพักที่นี่ เพราะว่าแก ไม่มีค่ากับเงินของฉันแม้แต่น้อย <laughs> ไก่อ่อนเอ้ย
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
นี่แกโดนคุณวอด่ายังมีหน้ามายิ้มได้อีกเหรอมึนควันไส้กรอกหรือไงฮะ
สงสัย มันจะยิ้มใจดีสู้เสือซะมากกว่า แต่ในใจมันคงเจ็บจี๊ดจี๊ดสินะ
ผู้จัดการคะ ยอดเงินเหลือ120,000ค่ะพอดีวันนี้มีลูกค้าเยอะ
ยิ้มอะไร
นั่นน่ะสิ จริงๆแกน่าจะสลดนะที่ไม่มีคนเห็นค่าของแก
คุณมิวเขาจะสลดทำไมล่ะคะ ในเมื่อเขาเป็น เจ้าของโรงแรมนี้ค่ะ
ฮะเจ้าของโรงแรม
เจ้าของโรงแรม
ถ้าเป็นหนูมีคนจ่ายเงินให้ลูกค้าของโรงแรมตัวเอง ฟ้าก็ยิ้มค่ะ
คุณผู้จัดการครับ ผมต้องขอขอบคุณคุณมากๆเลยนะครับที่ให้ลูกค้าของผมพักฟรีอยู่ฟรีกินฟรี คุณนี่ใจดีมากๆเลยนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
ส่วนเงินที่เหลืออยู่คุณเก็บไว้ใช้ยามจำเป็นนะครับ เพราะผม ไล่คุณออก
ฮะ ไล่ออก อย่าไล่ผมออกเลยนะครับผมผิดไปแล้วครับ
นี่แกมีเงินติดตัวอยู่แค่นี้เองเหรอเนี่ย ฉันไม่แต่งงานกับแกแล้ว
ยกเดี๋ยวก่อนสิยก ยก ยก ยกรอพี่ก่อน
นี่คุณ
คะ
คุณไม่ต้องแต่งงานกับใครแล้ว งั้น มาเป็นแฟนกับผมนะ
ค่ะ
หูย เหมาะสมกันมากๆเลยค่ะท่านประธาน
เฮ้ย
เป็นไรของแกเนี่ย
โอ้ย เหนื่อยอะดิงานก็เยอะไปไหนก็ไม่รู้โอ้ย
แหมใจเย็นๆเดี๋ยวก็ได้พักเที่ยงแล้ว
ทำไมโรงงานถึงไม่ให้แผนกแพ็คของไปทำงานที่ห้องแอร์บ้างก็ไม่รู้ ร้อนจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
กันแล้วทำไมแกไม่ไปบอกแฟนแกให้เขายื่นเรื่องให้ล่ะแฟนแกเขาเป็นถึงหัวหน้านี่
บ้า มันน่าเกลียด
หลา เออ ฉันว่าจะถามแกหลายครั้งแล้วแกคบแฟนคนนี้ได้กี่เดือนแล้วอะ
อืม เดือนสองเดือนเอง แต่ขนาดเพิ่งคบกันนะ พี่เขาก็ชอบซื้อของหรูๆหรือไม่ก็พวกแบรนด์เนมมาให้ฉันตลอด ฉันละเกรงใจเกรงใจ
หรอ
ใช่
คิวอะคิวอะคิวอะ
เออเที่ยงนี้กินอะไรกันดีอะ
ส้มตำไหมวันนี้ฉันอยากกินอะไรแซ่บๆ
จัดไปเพื่อนสาว
โอ้ย น่าอีทเวอร์
จริง
แซ่บมากอ่ะ
ฮัลโหลค่ะที่รัก
น้องบีม พี่รออยู่หน้าบริษัทแล้วนะ
ค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวบีมรีบไปหาค่ะ
รีบมานะ พี่คิดถึงจะแย่แล้วเนี่ย
ค่ะ แก เดี๋ยวฉันรีบไปหาแฟนก่อนนะ
เอาเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวดิ เดี๋ยวบีม โอ้โห ทิ้งเพื่อนไปหาผู้ แซ่บต่อดีกว่า
จ้าเอ๋
เอ้ย โหบีม พี่ตกใจหมดเลย
โอ้ ขวัญเอ้ยขวัญมานะคะ แล้วมาหาบีมตอนนี้มีอะไรหรือเปล่าคะ ไหนบอกว่าจะพาไปดินเนอร์ตอนเย็นไง
เซอร์ไพรส์ พี่อยากมาเซอร์ไพรส์น้องบีมไหมคะ
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ เดี๋ยวนะ บีมคุ้นๆว่า แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่บีมอยากได้นี่
ใช่ครับ พี่รู้ว่าน้องบีมอยากได้ พี่ก็เลยซื้อมาให้ไง
น่ารักจังเลยแฟนใครก็ไม่รู้
น้องบีม ได้กลิ่นอะไรไหมครับ
ไม่เห็นได้กลิ่นเลยนะคะ กลิ่นอะไรเหรอคะพี่ปีเตอร์
กลิ่นเหมือนแบบ ปลาร้าครับ
อ๋อ บีมเพิ่งกินส้มตำปลาร้ามานะคะ <laughs> สงสัยกลิ่นจะติดมือ ลองดมสิคะ
เออ เออ งั้น พี่ไม่กลัวดีกว่า น้องบีมจะได้ไปกินส้มตำต่อ เอองั้นเดี๋ยวพี่ขอตัวก่อนนะ
โอ้โห แกไปได้มาจากไหนเนี่ย นี่มันแบรนด์เนมแบรนด์ที่แกอยากได้เลยนี่
แฟนฉันเพิ่งเอามาให้เมื่อกี้
โอ้โห อิจฉา อยากมีแฟนซื้อให้แบบนี้บ้างจัง
อ้าว แล้วแฟนแกไปไหนอะ
เลิกไปแล้วอย่าให้พูดถ้าพูดนะเดี๋ยวยาว
เอ้า เอออย่าไปคิดมากนะคนอย่างแกหาใหม่ได้อยู่แล้ว
จริง
สวยมาก หนังก็ดี
เฮ้ยแก กระเป๋าแกสวยอ่ะฉันขอดูหน่อยดิ
อ่ะ จับระวังระวังด้วยล่ะเดี๋ยวกระเป๋าฉันเป็นรอยหมด
รู้แล้วเอามา
อย่าอิจฉาอย่าอิจฉาขอร้อง ยังไง อึ้งเลยดิ อิจฉาใช่ไหมล่ะ
ฉันไม่ได้อิจฉา
ไม่ต้องอายหรอกนะฉันรู้ว่าแกอิจฉา
ฉันไม่ได้อิจฉาจริงๆ แต่ กระเป๋าใบเนี้ย มันเป็นของปลอม
เป็นไปได้ยังไง ฉันไม่เชื่อแฟนฉันไม่มีทางซื้อของปลอมให้หรอก
ฉันพูดจริงๆ
โธ่น้องวาน อย่างงอนพี่ไปเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวพี่ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมที่น้องวานอยากได้ให้เอาไหม อ่ะ งั้นเดี๋ยวพี่ซื้อให้2 ใบเลย แถมพาไปดินเนอร์อีกมื้อหนึ่งด้วย ไหนไหนอยากได้ไปไหนลองส่งมาให้พี่ดูซิ
ใบนี้หรือเปล่าคะพี่ปีเตอร์
ใช่จ้า โอ้ย บีม มาได้ไงเนี่ย
ก็มาดูผู้ชายเจ้าชู้ไก่แจ้ไงล่ะ
ส่วนฉัน ก็มาดูหน้าแฟนเก่าที่ชอบให้ของสนเจิ้นไง
วา นี่พวกเธอสองคน มาด้วยกันได้ยังไงเนี่ย
ทำไมจะมาด้วยกันไม่ได้ล่ะในเมื่อฉันกับบีม เป็นเพื่อนรักกันมานานแล้ว
บีไม่คิดเลยนะว่าพี่จะเป็นคนแบบนี้คบซ้อนยังไม่พอยังกล้าเอาของปลอมมาให้บีมอีก
ปลอม ปลอมอะไร พี่เนี่ยนะจะซื้อของปลอมให้น้องบีม
โอ๊ย ยังไม่ยอมรับความจริงอีกที่ฉันเลิกกับแกก็เพราะว่าแกเอาของปลอมมาให้ฉันเนี่ยแหละของปลอมแบบเนี้ยแบบเดียวกันเปียบเลย
วา พี่ไม่เคยซื้อกระเป๋าของปลอมให้วาเลยนะ บีม ฟังพี่ก่อนมันไม่ใช่อย่างที่บีมเข้าใจเลยนะ
เลิกแถได้แล้ว ฉันรู้ฉันเห็นหมดทุกอย่างนั่นแหละ รวมถึงที่แกมีชู้ด้วย
นี่แกมีแฟนอยู่แล้วเหรอ แกหลอกให้ฉันเป็นชู้เหรอ
น้องวัน มันไม่ใช่อย่างนั้นนะน้องวัน
ไม่ต้องมาพูดเลยไอ้ผู้ชายแห่งซวย
น้องวัน
เผยความจริงออกมาแล้วสินะ ถ้าวันนี้พี่ไม่เอากระเป๋าใบนี้มาให้ฉัน ฉันก็คงไม่มีทางรู้ว่าฉันกำลังใช้ของร่วมกับใคร
บีมพี่ว่าเรื่องนั้นอะช่างมันก่อนเถอะนะ ส่วนเรื่องกระเป๋า พี่ว่าวายฉาบีม ที่พี่ซื้อแต่ของดีๆให้บีมใช้ ว่าอะไรใส่ร้ายพี่
นี่ ฉันจะบอกอะไรให้นะ มิตรภาพของพวกฉันมันแน่นแฟ้นกับรักปลอมๆของพี่
ใช่ แล้วแกก็ควรจะรู้อะไรไว้อีกอย่างหนึ่งนะ ถึงพวกฉันจะเป็นแค่สาวโรงงานที่กินส้มตำปลาร้าจกแซ่บไปวันๆ แต่พวกฉันก็มีรักแท้ แต่แค่แพ้ของปลอมอย่างแกก็เท่านั้นเองอย่าง
เรา เลิกกัน แล้วก็เอาของปลอมๆของพี่ไปด้วย ไปกันเถอะวา
บาย
เออไปเลยฉันไม่งอหรอกเว้ย ฉันยังมีอีกเป็นครั้ง
คิดว่าหล่อมั้ง
ฉันจะโทรหาใครดีเนี่ย ลงมันก็จับได้ ไม่เหลือผู้หญิงสักคนเลย โถ่เว้ยไม่น่าเลยฉัน
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอกจะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอกเพราะเธอน่ารักขนาดนั้น เหมือนเจ้าชายที่ออกมาจากความฝัน อยากเข้าไปทักอยากเข้าไปถามแต่ใจก็ยังไม่กล้า อยากจะได้เบอร์อยากจะแลกไลน์ได้ไหมถ้าเธอไม่ว่า เธอรู้ไหมตั้งแต่เจอน่ารักแรก